สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณแยมค่ะ คุณแยมอายุเท่าไหร่คะ
อายุ25ค่ะพี่
25 เบญจเพสพอดีเลยอ่ะแยมวันนี้มีอะไรเล่ามา
ครับผม ครับ
ก็คือหนูมีแฟนคนหนึ่งใช่ไหมคะพี่เขาอายุมากกว่าหนูค่อนข้างเยอะค่ะ
จ้ะ
เยอะ
10กว่า
กี่ปีกี่ปี
นี่คือกี่ปี
ปี
โอ้โหนี่พี่มีประสบการณ์เลย มีแฟนอายุต่างกัน41เหรอ
เขา 41 อะค่ะ เขา 41อะค่ะพี่
16 ปี
อืม
ก็คืออยู่ด้วยกันอยู่กินด้วยกันมาค่ะพี่คบกันมา
ค่ะ
ปีหนึ่งปีกว่าๆค่ะพี่เกือบ2 ปี
ครับ
คบกันมาก็คือ ไม่ ก็ไม่มีอะไรเลยอะค่ะเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่หนูคิดว่าดีไม่มีข้อบกพร่องอะไรเลยค่ะพี่ตอนที่จีบกันแรกๆหนูก็สแกนก่อนค่ะพี่ว่าเขามีแฟนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงใช่ไหมคะ
อืม
เขาบอกเขาไม่มีแฟนแล้วก็ตกลงกัน ว่าเออโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มันเป็นของส่วนตัวมันอะไรอย่างนี้นะเขาก็บอกเขาว่าไม่ชอบเล่นโซเชียล IG Facebook อะไรเนี่ยค่ะไม่เล่นเขาจะเล่นแต่ไลน์เอาไว้คุยงานเนี่ยค่ะพี่ ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อนะคะพี่หนูไม่เชื่อเลยแต่คืออยู่ด้วยกันมาแบบ ทุกวันนะคะพี่อยู่กินกันมาไม่เคยห่างกันเลยหนูก็เห็นเขา ไม่ได้เล่นอะไรมีแต่ไลน์คุยแต่งานอะไรเงี้ยใช่ไหมคะพี่ แต่ที่ผ่านมาหนูหาตลอดนะคะพี่เพราะว่าหนูไม่เชื่อแต่หนูไม่เคยแบบไปหาเรื่องทะเลาะกับเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
หนูก็หามาตลอดแต่หนูไม่เคยเจอ แล้วก็มีวันหนึ่งอะค่ะเขาออกไปทำงานหนูก็นั่งเขี่ยโทรศัพท์ไอจีเขาเด้งขึ้นมา แล้วเหมือนว่าไอจีอ่ะมัน
อืม
sync กับเฟซใช่ไหมคะพี่
อืม
มันจะขึ้นชื่ออะค่ะพี่ที่ตั้งหน้าไอจีอะค่ะพี่ หนูก็ลองไปค้นหาดูก็คือเห็นเขาตั้ง status คบกับใครไม่รู้ตั้งแต่ปี61ค่ะพี่
อืม
ใน Facebook ก็เหรอ
อืม
ใช่ค่ะใน Facebook หนูก็ โห จุกเลยค่ะพี่ไม่รู้จะทำยังไงก็คือว่าเขา
เราได้เข้าไปดูหน้าผู้หญิงคนนั้นไหม
ค่ะ เห็นค่ะพี่เห็นหมดเลยมีรูปคู่ด้วยค่ะมีแบบ
อืมอืม
ก็แสดงว่าเขาเปิดตัวใน
คือ
Facebook ค่อนข้างชัดเจน
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่
พูดแล้วผู้ชายคบกับเรามากี่ปีคะ
ปีกว่าๆ
ปีครึ่งค่ะพี่
อืม
ปีครึ่งแสดงว่าคนนั้นมาก่อนเรานะ เพราะเขาปีแต่ปี 61อ่ะเออ
ใช่ค่ะมาก่อน ใช่ค่ะแต่คือว่าใน Facebook เขาอะค่ะพี่ เหมือนว่าเอารูปตั้ง แต่คือ เหมือนเอาไปใส่ในตัวการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ แต่หนูอะจำเขาได้เพราะว่าเขาอะเคยเอาตั้งในแบบในไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูรู้ว่าเป็นเขา แล้วก็คือมันก็ใช่เขาอะค่ะพี่หนูก็ถามเขาหนูตั้งสติหนูก็ถามเขา ว่าเออมันเป็นยังไงมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้คำตอบหนูว่าผู้หญิงคนเนี้ย อยู่ต่างประเทศ ตั้งแต่เจอกับหนูอะค่ะพี่คือไม่ได้เจอกับเขาเลย เหมือนเขาก็แบบที่แรกๆก็ไม่ได้แบบจะมาจริงจังกับหนูในอย่างเงี้ยค่ะพี่แต่ก็พออยู่กันไปอยู่กันมาแบบเขารักหนูอะไรหนูเงี้ยค่ะพี่แต่ที่คบกันมานะคะพี่หนูก็เคยมีเรื่องแบบ
อืม
โดนเขาจับได้ยังแบบติดต่อกับแฟนเก่าอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่
อืมอืม
เราก็ด่าหนูแบบด่าบ้านไฟไหม้เลยนะคะพี่ด่ามึง มึงนี้ด่าแบบ พอมาถึงวันนี้ค่ะพี่หนูคิดว่าที่ด่ากูมาเนี่ยไม่อายปากบ้างเหรอเพราะว่าหนูโดนโกหกมาตั้งแต่แบบวันแรกที่คบกันเลยค่ะพี่
อืม
อืม
ค่ะหนูก็เชื่อเขา เขาก็บอกว่าเขาเลือกหนู เขารักหนูเขาผูกพันกับหนูอะไรบลาบลาบลาเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาบอกว่าให้เวลาพี่ได้ไหมหนูก็รักเขานะคะพี่แต่หนูคิดว่า
อืม
กูไม่รู้กูไม่ผิด แต่มันไม่ใช่งั้นค่ะพี่แต่ตอนเนี้ยหนูรู้แล้วหนูก็ไม่อยากทำผิด หนูก็บอกเขาว่า จะให้ทำยังไงหนูไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้ว หนูก็พยายามตัดเขาค่ะพี่พยายามแบบจะเลิกอะไรเงี้ยค่ะพี่หนูก็ยังทำไม่ได้ หนูไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะพี่
อืม
หนูก็รักเขาแต่เหมือนแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขค่ะพี่
เออ
คือหมายถึงว่าพอรู้แล้วเนี่ยแล้วผู้ชายไปเลิกทางฝั่งคุณหรือยัง
เหมือน
ผู้ชายเขาพูดว่าผู้ชายอยู่ตรง
เขา ขอเวลาค่ะ
อ๋อขอเวลา
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือยังไม่เลิกละงงง
แต่หนูคิดว่าเวลามัน ไม่เลิกค่ะเลิก
ยังไม่เลิก
อืม
อ่ะ
อืม
คำถามวันนี้
คือ
คือหนูจะทำยังไงดีคะ หนูอยากออกมาจากชีวิตเขาอะค่ะพี่หนู
อืม
อืม
ถึงคบต่อไปก็ไม่มีความสุขค่ะพี่ความชัดเจนก็ไม่มีเหมือน
อืม
คือแต่ว่าในที่ทำงานเขาอะค่ะคือเขาเปิดตัวหนูค่ะพี่เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะพี่เขาก็เปิดตัวหนูได้
อืม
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 คือเขาไม่ได้หลอกแค่หนูอะค่ะพี่ เขาไม่ได้เปิดตัวคนนั้นตั้งแต่แรกเหมือนเปิดตัวคนนั้นในโลกออนไลน์อะค่ะแต่ของหนูคือในชีวิตจริงกินอยู่เที่ยวอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นหนูหมด
เออ
อ่ะโทษนะครับแล้วอย่างเพื่อนเขาในที่ทำงานก็ต้องเป็น
ใช่ค่ะ
friend เฟซบุ๊กกับเขาบ้างอะไรบ้างแล้วเพื่อนไม่งงเหรอว่าอ้าว
อืม เออ
ใน Facebook
ไม่มีค่ะพี่ไม่มีเลย
ไม่หมายความว่าใน
เพื่อน
Facebook ไม่มีเพื่อนที่ทำงานเหรอ
ใช่ค่ะไม่มีเลยค่ะพี่
หึ เหรอ
อุ๊บอิบแป๊บหนึ่งนะแยมแล้วพี่อยากรู้ว่าหนูคบกับเขามาตั้งปีครึ่งเนี่ยหนูไม่เคยเข้าไปดู Facebook เขาเลยเหรอ
คือเขาบอกว่าเขาไม่เล่นนะคะพี่หนูอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาไม่เล่นหนูก็พยายามหาจนหนูเจอญาติโกโหติกาเขาแบบครบหมดทุกคนแล้วค่ะพี่แต่
อืม
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
หนูไม่เจอของเขา
อืม
แล้วเขาก็ใช้การ์ตูนด้วย
อื
ใช่ค่ะ
เออ
อื
ม
มเขาก็มีเจตนาปกปิดแหละ
ใช่
เออเขาก็มีเจตนา
อืม
ใช่
ปกปิดนะเพราะ
แล้วเราบอกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วเราอยู่ทำไมอ่ะ
แล้ว ห นูพยายามแล้วค่ะพี่เหมือนตอนเนี้ยค่ะหนูยอมรับว่าหนูอะรอเขาหนูคิดว่าวันแรกที่หนูตัดสินใจรอเขาว่าหนูรอได้ แต่ในระหว่างที่หนูรอเนี่ยค่ะพี่หนูมีความสุขเลยหนูร้องไห้ทุกวันเลยค่ะพี่
อืม
หนูอยากหาพี่ว่า หนูจะออกมายังไงดีให้หนูแบบเจ็บน้อยที่สุดแล้วก็แบบหนูไม่อยากทำผิดอะค่ะพี่เพราะหนูเคยทำผิดมาหลายครั้งแบบเนี้ยค่ะ
อืม
คือหนูเป็นตัวเลือกแต่มันเจ็บที่สุดคือหนูไม่ใช่คนถูกเลือกค่ะพี่คือหนูเจออย่างเงี้ยมาตลอดหนูเลยไม่อยากให้มันแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยค่ะพี่
โอเค ซึ่งตอนนี้ยังติดต่อเขาอยู่ไหมหรือเขาขอเวลาไปเคลียร์แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยช่วงนี้
เหมือนเดิมเลย
อ๋อยังอยู่ด้วยกันปกติเหมือนเด
ยังอยู่ด้วยกันทุกวัน
ใช่ค่ะ
ิ มโอเค อ่ะ
เคยบอกเลิกเขาไหมคะ
อืม
เคยค่ะเขาก็ขอร้อง จะเป็นจะตาย
จะเป็นจะตาย
อ้อนวอนว่าอย่าเลิกถูกไหมอ่ะถามใครก่อนดีจ๊ะพี่อ๋องพี่หอมหรือพี่ป้องณวัฒน์อ่ะพี่อ๋องก่อนนะ
คือหนู พี่ออกก่อนค่ะ ค่ะ
พี่มีให้เลือกสองทาง ทางที่หนึ่งตัดทุกทางที่จะคุยกับเขาได้ แยกกันเลย เพราะหนูบอกว่า
หายไปเลย
หนูไม่มีความสุขตั้งแต่หนูรู้ว่าเขามีอีกคนหนึ่งแล้วหนูมาทีหลังแล้วก็ไปทำความรักเขาพังพินาศหนูรู้สึกผิดหนูไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วหนูอยากเลิกเลิกเลยค่ะ บล็อกทุกช่องทางที่เขาจะติดต่อเราได้ แยกกันอยู่เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเราไม่ต้องให้เขาเข้ามาพัวพันในชีวิตมันจะเจ็บมันไม่มีหรอกเจ็บมากเจ็บน้อยด้วยความรู้สึกพี่นะ
ค่ะพี่
แรกๆมันเจ็บหนักหมดแหละแต่เวลามันก็จะทำให้เราดีขึ้นอันนี้คือเป็นการตัดไฟเลย ตัดไฟแต่ต้นลมเลยคือเราจะไม่กลับไปหวนนึกถึงอะไรกันอีกแล้วใจแข็งหักดิบวิธีนี้คือการหักดิบ
ค่ะพี่
อีกทางหนึ่ง ในน้ำเสียงหนูอ่ะ หนูต้องการคนมา support คำพูดนี้เว้ย
ใช่ค่ะพี่
อดทนนะอดทนอดทน
ค่ะคือพี่ค่ะพี่อ๋องคือหนู
อืม
บอกใครไม่ได้ค่ะพี่คือหนูกลัวเขาสมน้ำหน้าหนูค่ะพี่ค่ะ
เข้าใจ อย่าไปคิดแบบนั้นว่าจะมีคนซ้ำเติมเราเพราะเรื่องความรักอ่ะบางทีมันก็ไร้เดียงสากันได้ทุกคนแหละอันเนี้ยพี่เข้าใจ
พี่
แต่อีกทางหนึ่งคือพี่ฟังน้ำเสียงอ่ะพี่รู้สึกว่าหนูรักเขาแล้วหนูไม่ได้อยากเลิกจริงๆอันนี้มุมพี่นะ เท่าที่พี่ฟังนะถ้าหนูไม่ได้อยากเลิกจริงๆพี่แนะนำให้เคลียร์กับเขาอย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนมากๆเลยว่า1 2 3 4 5 6หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะพี่
พี่ Facebook นั้นจะเล่นต่อไหมไม่เล่นเราจะสร้าง Facebook ใหม่เปล่าคือพูดทุกอย่างให้มันชัดเจนวางแผนให้มันชัดเจนซึ่งเขาจะทำได้หรือไม่ได้อันนี้เราก็ต้องเผื่อใจด้วยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเลือกที่จะคบกับคนคนนี้ต่อ ก็ต้องเผื่อใจต่ำๆก็ต้องครึ่งหนึ่งเลย เพราะเขาก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราตั้งแต่ต้นอยู่ที่ว่าหนูจะเลือกได้ไหมพี่แนะนำสองทางนี้ถ้ายังอยากจะรักกับคนคนนี้ต่อก็ต้องพร้อมจะเผื่อใจว่าเราอาจจะเสียใจก็ได้
ใช่
แต่ถ้าอยากตัดไฟแต่ต้นลมก้าวออกมาเลยพี่ให้หนูเลือกเอง
ค่ะพี่
อ่ะถามใครต่อถามใครต่อ
เอาใครตอบพี่ป้องไหมอยากฟังมุมผู้ชายไหมว่าเขา
เอาพี่ป้องเอาขอพี่หอมก่อน
เอออ่ะพี่ป้องพี่ป้อง
ผู้ชายเนี่ยมันจะเลิกได้จริงไหม
ครับ
เออ
ถ้าคิดว่ามันจะอยู่กับคนนี้จริงๆอ่ะคนเก่าอ่ะมันเคลียร์ไปแล้วไหมหรือไง
อืม
พี่ว่าความรักมันไม่ได้ยากขนาดนั้น หมายถึงว่า
อืม
อืม
มันก็ต้องเป็นไปตาม step เหมือนกับว่าอ่ะก็คบคนเดียวเลิกกับแฟนเก่าหรือยังเลิกกันมาคบกับฉันอะไรอย่างนี้นะมัน
อืม อืม
อืม
ไม่มียากเพราะที่แบบว่าเลิกหรือยังทำไม ลง Facebook คนนั้นแล้วมาคบ
อืม
พี่ว่ามันยากไปละ
อืม
มันดูไม่ปกติ
อืม
ถ้ามันไม่ปกติเนี่ยพี่ว่ามันก็ไม่น่าจะมีความสุขเหมือนที่น้องบอกไม่มีอะเนาะแต่เหมือนที่พี่อ๋องบอกครับว่าน้องอาจต้องการเหมือนลังเลต้องการคนมา support ว่า
ใช่
อดทนเถอะเพราะเหมือนน้องไม่อยากจะเลิกเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
จริง
อยากจะหาคนมาพูดน้องอยากฟังแหละคำแนะนำที่น้องอยากฟังคืออาจจะแบบว่า สู้ต่อเธอเดี๋ยวหรือไม่ก็เดี๋ยวเขาก็เลิกคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ว่าคนเรามันก็ยากนะเพราะว่าความไว้ใจถ้ามันหมดไปแล้วเนี่ยมันก็สร้างลำบากถูกไหมผมก็เคย สมมติทำดีมาตลอดเลยพลาดทีเดียวมันก็ความเชื่อใจมันก็หมดไปและอันนี้ยิ่งแบบดูแล้วแบบ
อืม
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่า สรุปยังไงคือเขาจะไปเลิกกับคนนั้น ไหมเขาบอกน้องอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ป่ะบอกงี้ใช่ป่ะ
เขาขอเวลา
แต่ยังไม่สรุป
คือเขาขอใช่ค่ะพี่เขาให้หนูแค่แบบขอให้เวลาพี่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ถ้าเป็นพี่ป้องพี่ป้องจะเชียร์ให้รอไหม
ไม่หรอกคุยกันอย่างนี้ผมก็ต้องเหมือนกับผมก็อยู่ฝ่ายน้องผู้หญิงละถูกไหม
เออ ใช่เพราะเขาโทรมา
อ่ะเอาจริงๆถ้าก็ต้องถ้าอยากจะคบต่อก็ต้องไม่ต้องรอเคลียร์เดี๋ยวนี้
ใช่
ยกหูเดี๋ยวนี้ว่า โทรให้ฉันฟังวิดีโอคอลก็ได้ว่า พี่เลือกน้องคนนี้นะเราเลิกติดต่อกันคือทำให้เคลียร์ชัดเจนและไม่ต้องขอเวลาด้วยเพราะว่าขอทำไมอ่ะ
เออ ขอเพื่อ
ถูกไหม
ยื้อ
เออขอทำไมอ่ะถ้ารักเราจริงจะคบเราจริงก็ไม่ต้องขอก็บอกเลย
เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ผู้ชายถ้ามันเจอใครที่มันใช่จริงมันเคลียร์คนเก่าได้ทันทีเลยไหม
อ่ะก็อาจจะยากเพราะถ้าเกิดคนเก่าแบบดีไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็
เขาไม่ผิดอยู่แล้วเพราะเขาก็โดนหลอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะพี่เขาพูดเหมือนพี่ป้องเลยค่ะพี่
<laughs> ใช่ไง
อืม
บอกว่าคนเก่าไม่ได้ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่
แต่ถ้าคนใหม่จะไปแล้วไง
น้องก็ต้องเด็ดขาดถ้า
อืม
ใช่
คนเก่าไม่ผิดอะไรแต่ถ้าคุณจะมาคบกับฉัน
เขาจะไปแล้วถ้าไม่เคลียร์
เออก็ต้องเลิกก็หนูต้องเด็ดขาดต้องเคลียร์ให้ชัดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องขอเวลาเคลียร์ชัดภายในไม่ใช่วันนี้ด้วยตอนนี้อะ
คุณเคลียร์ อ่า
อืม
ถ้ารักเราจริงก็ต้องทำได้เนาะพี่คิดว่านะครับอืม
อืม
ค่ะ
เนาะ
อ่ะ
แยมอุบอิบนะ
ขอความชัดเจน
แยมเมื่อกี้แยมพูดมาประโยคนึงแยมเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยแยมก็ไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของถูกไหมลูก
ใช่
ไม่รู้เลยค่ะพี่
โอเคเขาถามว่าอ่ะแล้วผู้หญิงคนนั้นผิดอะไรแยมถามเขากลับไปเลยแล้วหนูผิดอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถูกเปล่า
จริงค่ะหนูก็ถามเขาว่า
เออ
อืม
หนูผิดอะไรเขาก็แบบ
เออ
หนูไม่ได้ผิดพี่ผิดเอง
เออนั่นแหละดังนั้น
ตามสเต็ป
เหมือนยกตัวอย่าง
ก็ต้องชัดเจนอ่ะ
ซื้อผู้หญิงคนหนึ่งมีแฟน
อืม
แล้วเขามาชอบเรามากิ๊กกับเราอย่างเงี้ยวันหนึ่งถ้าเราแย่งเขามาได้
อืม
เราจะไว้ใจผู้หญิงคนนั้นได้หรือว่าในอนาคต
เขาจะไม่ทิ้งเราไปหาคนอื่น
เขาจะไม่ทำอย่างนี้อีก
อืม
มันก็เช่นเดียวกันถูกไหมถ้าน้องได้เขามาเต็มร้อยก็จริงสมมติเขาเลิกอะไรเงี้ยกับคนเก่าเรียบร้อยอนาคตหนูจะนอนหลับสนิทเหรอหนูจะไม่แบบต้องไปเช็คไลน์เช็ค
ใช่ค่ะ
IG ตลอดเวลาหรือว่า มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาอีกไหมอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะพี่
อืม
อ่ะนี่คือมุมพี่ป้อง
ครับ
อ่ะ
ไม่จำเป็นต้องขอเวลาอะไร
มีใครจะ ใช่ก็ง่ายมากมันง่ายมากจริงถ้ามองแบบ
เออ
อืม
แต่เข้าใจแหละเวลาคนเราอยู่ในความรักมันจะมีอารมณ์ส่วนตัวมากกว่าเหตุผลเราอยู่วงนอกเราใช้เหตุผลล้วนๆไง
อืม
อ่ะสำหรับพี่นะคะในฐานะผู้หญิงพี่ฟังเสียงแยมรู้สึกว่าแยมสับสนแต่พี่เห็นกลิ่น
อืม
ค่ะ
อายของความอยากเลิกแต่ใจอ่อน
อืม
ไม่เด็ดขาด
จริงค่ะพี่
อืม
เออ ได้แต่พูดว่าอยากจะเลิกอยากจะเลิกแต่หาทางไปไม่เจอไม่รู้ไปยังไงไปแล้วกูเจ็บไหมมันจะเป็นยังไงอะไร อยู่เจ็บกว่าค่ะ
อืม
อืม
ไปไม่รู้จะเจ็บหรือเปล่าแต่อยู่เจ็บแน่ๆแล้ว
อืม
และความไว้ใจถูกทำลายไปแล้วค่ะไม่มีวันกลับมาเพราะผู้ชายที่คุณอยู่มันไม่ใช่ความรักเราถูกหลอกค่ะ เรากำลังถูกหลอกให้คบซ้อนถ้าวันนี้จับไม่ได้เราจะถูกหลอกไปเรื่อยๆแล้วไม่มีอะไรการันตีเลยว่า ครั้งหน้าเราจะโดนหลอกอีกไหมเพราะมันสตาร์ทด้วยความไม่จริงใจ พี่ออกไปหนูเลิกกับเขาหนูกลัวเจ็บมากเลยความอดทนคนเราไม่เท่ากันอะแต่ถ้ากลัวเจ็บมากพี่ให้เทคนิคคนเราจะเลิกกันอย่าไปนึกถึงความดีซึ่งกันและกันค่ะมันจะผูกพัน
อืม
นึกถึงความชั่วความเลวหนูจะออกมาแบบเจ็บตัวเบามากค่ะ นั่นคือวิธีทำให้เราสตรองไม่เจ็บเลยเป็นไปได้ไหมไม่ได้หรอกค่ะปีครึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วหนูอยู่ด้วยกันอ่ะหนูจะผูกพันหนูจะเหงาเลยแหละ
ใช่ค่ะพี่
แต่ความสุขจะมาหลังจากนั้น
อืม
ฟ้าหลังฝน
อืม
หนูต้องผ่านช่วงฝนไปก่อนค่ะ ถ้าเราบอกเลิกเขาผู้ชายจะงอนง้ออยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราคือคนที่อยู่ตรงนี้อีกคนมันอยู่ไกลเขาจะเอาคนตรงหน้าไว้ก่อน
อืม
เขาบอกว่าเขาจะเป็นจะตาย เราต้องคิดเลยค่ะว่าให้มึงตายดีกว่ากูตายค่ะ
อืม
ค่ะพี่หอม
ถ้าเขาไม่ยอมเลิกหอบข้าวหอบของแล้วหนีออกมาค่ะอย่าถามว่าหนูจะไปยังไงเนี่ยพี่บอกวิธีแล้วค่ะ
อืม
ถ้าเธอไม่ยอมเลิกกับฉันดีๆก็คือ หนูหายไปเลยได้เลยค่ะหนูไม่จำเป็นต้องเสียดายผู้ชายคนนี้เลยนะคะในวงจรชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเอาคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิต
ค่ะ
สิ่งสกปรกเอาออกไปแล้วเราจะสะอาดขึ้น นะคะ แล้วก็ก่อนจากการให้หนึ่งเพลงไปเป็นกำลังใจ ให้ฉันรอแล้วได้อะไร
ไม่รู้ว่าพอฟังเสียงไปแล้วจะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อืม
ไม่ต้องเครียดเพราะว่าเธอชีวิตเธอจะดีขึ้นถ้าเธอหลุดพ้นจากเขา นับจากนี้แยมฟังพี่ไปเลยนะถ้ายังไม่ออกมาเขาดาวทุกวันร้องไห้ทุกวันเจ็บทุกวันละแวงทุกวันเมื่อไหร่ก้าวออกมาก็คือวันที่เราล้มอยู่เรากำลังลุกขึ้นแล้วแล้วเมื่อไหร่แข็งแรงเรากำลังจะวิ่งต่อไป
ค่ะพี่
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ